สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวจี้บอร์ด กับดักเพน บอร์ดกับดักเพชรเนาะเพนอะไร มานี่ก็เป็นจี้ใหม่ที่มาในอีเวนต์นี้นะเป็นจี้ที่โคตรจะกากเลยเอาจริงๆถ้าพูดว่ากากแล้วก็หาทำไมวะหลงไงตอนแรกมันมันเขียนว่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงเราก็เลยแบบ หาซะเลยแล้วก็ปิดไม่ดูอะไรเลย จริงๆมันแสดงมันมันแบบเขียนผิดเนาะจริงๆมันคือป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้มาโคตรน้อยเลยมาดูความสามารถของมันก็คือโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกหรือก่อสร้าง ติดตั้งกับดักสปริงโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ ใกล้เคียงภายในแถวเนาะพื้นที่ว่างใกล้เคียงภายในแถวแล้วก็โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายซึ่งน้อยมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าหมัดเพชรอีกโอ้โห จากร้อยเหลือหกสิบหายไปสี่สิบจะลอง มาวันนี้มากับด่านหัตถเทพกับพระอภัยมณี ตัวเดิมอืม มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า เราจะได้ใช้หรือเปล่ากับที่นี้ ขอตัวเอฟเฟกต์อันตรายมาเราได้ยกเว้นแน่ แบบนี้ได้ใช้แน่เดี๋ยวมีมีมีอะไรแบบเอฟเฟกต์อันตรายหรือเปล่า ได้คนแรกด้วย อืมไม่มีไม่มีไม่เป็นไรเรากดอันที่สองไปนี่แหละเราเอามาเล่นกับพาเพราะว่า เราจะใช้ การ์ดสอง การ์ดสองมันของพามันทำอะไรได้หรอ <laughs> ลืม อ่าระบายสีแล้วก็ ยกเลิกฟองสบู่ใช่ไหมใช่ ไป ไม่มีเนรเทศเนาะแบบนี้สบาย โอ้ยไม่ออกว่ะโล่เราไม่ออก โล่ก็ไม่ออก เข็มมา รู้ว่าเขาจะฆ่าเราตายไหมแน่นอนว่าไม่ตายโอ้โห สร้างเมืองให้มันยึด ให้มันโจมตีเราแท้ๆเลย มา ดูแล้วมันก็ เอาไปเล่นกับตัวอะไรอะเอาไปเล่นกับตัวระบายสีแล้วสมัยนี้มันมีตัวระบายสีอะไรบ้างอะ ตัวที่ยกเว้นแล้วต้องป้ายสีอะ ไม่รู้อะ เว้ย เขา เขาเขาฆ่าเราไม่ตาย skill ไม่ออกเนาะเป็นแค่อีโวก็อย่างนี้แหละไม่เติมตำนานแหมพูดเหมือนตัวเองมีตำนานเนี่ย <laughs> ยังใช้อีโวภาพเหมือนเดิม เหมือนเหมือนกันนะ แล้วเป็นยานเรา ไม่ใช่เป็นเออถูกแล้ว เอออะไรวะเนี่ยเป็นยานเราไม่ออกเลยอ่ะ ไปแปดไป รอให้เขาเซตหยอเรา ตอนไหนเขาจะเซตหยอเราอะ <laughs> รออยู่อามาเร็ว เปิดโอกาสให้เซตหยอเรา นายจะทำได้หรือเปล่าเรามีโล่สองคันด้วยนะ เออ เราจะโชว์ยกเว้นข้ามผ่านทางให้ ให้คนดูเห็น เอาดิ เสียง อ่ะ ดับเบิลสอง มาแล้วเขาเอาเราเขาล่อเราแล้ว จังหวะนี้แหละ อุ้ยเผาเงินเราด้วย ยกเว้นไป นั่นแหละ เป็นไง เป็นไง เป็นไปตามแผน โชว์แค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวเราจะตาย เดี๋ยวเราจะตาย โชว์แค่นี้พอ เออ มาดิ ไม่กลัว ดู ดูไว้ แต่มัน เอา จี้ใหม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ โอ้ อย่าหานะ ใคร ใครอย่าหานะ อย่าหานะ อืม ใคร หลายคนเขาคงจะรู้แล้วล่ะว่ามัน ไม่ ไม่ควรหา อืม เราอะหาทำไม ก็เกมมันล่อเรานี่ ก็เกมมันแบบ ตอนแรกมันให้มาร้อยเนาะ มันหลอกล่อไง เกมโคตร เหลี่ยม โอ้โห ไม่ออกอีก ขอลอยฟ้า แล้วเราหมดแล้วไง ไอ้จี้ จี้ที่เรา <laughs> เอามา หมดแล้ว ทำไงดีวะ สิบสองทางนี้ ไม่รู้วะ เอาไปตรงนี้ก่อน อ่ะ ชูบ โอเค แพงไหมเนี่ย โอ้โห จะฆ่าเขาตายไหมเนี่ย เอาจริง มาตรงนี้ก่อน วางไว้ เขาไม่ก่อนลอยฟ้า อู้ย เขายังได้เบิ้ล ลงเลยวะ โอ้โห มีแค่นี้แหละ จี้ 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 จี้ใหม่เนี่ย มีแค่นี้แหละ เรียบร้อย แตก อ้อ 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 งา หมื่นหก เฮ้ย หมื่นสามร้อยเนี่ย เอา เอาคืนมาได้ไหมเนี่ย โอ้ย แบบ ไอทีหัดเทพ สมัยก่อนเนี่ยหัดเทพนี่ชอบเล่นมากเลย มันสนุกในหัดเทพอะ สมัยที่ไม่มีแบบ เอ่อ เกาะลอยฟ้า มันก็มี มันก็มีแหละ เป็นเกาะอะไรวะ เกาะสวรรค์นะ เกาะที่มัน ไม่ใช่เกาะอะไรวะ เออ ช่างเถอะ มา เจออีกแล้ว โคอีโว เกลื่อน เกลื่อนมากเลย โคอีโวเนี่ย โอ้ คนเดิมด้วย แหม ครั้งนี้เราไม่อ่อนให้แล้วนะ นาย โดนกูแน่ คนแรกก็ไม่กลัว เดี๋ยวโชว์จี้ใหม่ไป จี้ใหม่ โอ้ย เงาไม่ค่อยออกเลย เงามันไม่ออก โอ้โห ทอยสิบ ทอยสิบอีกกู ไป มา มา คิดว่ากลัวเหรอ อืม เดี๋ยวโดน โดนแน่แม่จ๋า ได้ร้องแน่ เออ ไม่ตายเว้ย ไม่ตาย ไม่ตาย เป็นไงล่ะ ไม่ตาย เอาดิ เอา เอาอีกทีดิ เอาอีกทีนะ อีกทีเดียวนะ ถ้าสองทีไม่ไหว สอง สองทีน่าจะคิด มันจ่อฟองจำกัด จำกัดเปล่า เปล่าวะ สองเทิร์น เมื่อคำฟองโอกาสของชนะยกเลิก อ๋อ เอาดิ ยกเว้นไปที เป็นไง ฮึ่ม ฮึ่ม หวั่น กลัว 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 มา ถึงตาพี่แล้วน้อง มา โดนแน่ โดนแน่ ปะ สองขั้นปะ อืม เมื่อกี้ทำอะไรไว้ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ อืม อืม นี่ โดน โดนแน่ มานี่ ตัดการ์ดไป ตัดการ์ด ตัดสวย ล้มไป ไม่ล้มหรอ ไม่ล้มเดี๋ยวซ้ำให้เอง ไม่ล้ม ไม่ล้ม นี่ขาแข็งหรอ ขาแข็งหรอ ตาย เรียบร้อย กันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ย ไม่ได้โชว์เลย ก็นั่นแหละ จี้นี้เอามาทำไม <laughs> เอามาทำไม เปลืองช่องจี้ ไปใส่จี้เชิญกุหลาบยังจะดีกว่าเลย ก็ใครที่หลงไปทำก็เสียใจด้วยนะ ไม่ ไม่อยากจะตอกย้ำนะ แต่ก็เราเป็นพวกเดียวกันนะ เสียใจด้วย เอาเก็บเข้าคลัง เข้าคลังยาวๆ ไม่แน่ ไม่แน่ อนาคตอาจจะได้ใช้ แต่ว่าที่ยกเว้นเพนบอร์ดอันอื่นมัน มัน มันดีกว่า ไม่ใช่หรอ แบบเพนบอร์ดทาสีอะไรแบบเนี้ย แล้วเมื่อกี้มันมี มันบอกว่ากับดักสปริงใช่ปะ อ้าว กับดักสปริงไม่ออก เออ กับดักสปริงไม่ออก ทำไมไม่ออกอ่ะ เดี๋ยว โอ้ ช่างแม่งเถอะ จี้กาก ไม่ออกก็ไม่ต้องออก คิดว่าจะเล่นมันไปตลอดเนาะ <laughs> โอเค ปิดคลิปแล้ว ไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย